ออกไป แกห้ามเข้ามา ออกไป ออกไปอยู่นี่ ออกไป แกตายแน่ย่อแฟวอะ ติ้วติ้วติ้ว ฟิว เอช็อต ชิว อ้าเกยอะไรนี่ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตัวทำไมมันทำได้วะ เกิดอะไรขึ้น มันคืออะไร เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยแกทำอ้า ฟิว แมว ชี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  เซบรีซบรู อ๋อฮะ โห หลอดนะครับ สวัสดีครับ โอเคครับ ไปก่อนนะครับ คุณคอก คุณอีลิทคอกแมนครับ ว่าไง เมื่อกี้ผมไปอ่านเอิ่ม วันซีโร่ของสกิบี้ฮะ แกอ่านเหรอ อ้าย นี่ คอที่แกอ่านเอง ยังมีใครมาเห็น ฉันรีบไปดีกว่าฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย นี่ สิ่งที่แกทำเหรอ น้อยอย่า เฮ้ย ไม่ เอ้ย เอ้ย แกทำ อ้าว เด็กแกไม่รอดแน่ อุ้ยอุ้ยแกทำอะไรโอ้ย เอ็กชั่น แก แกว่าแกจะรอดเหรออุ้ยอุ้ย ชิง เอ้ย นี่แกว่าแกจะรอดได้เหรอ แกไม่รู้จักฝีมือฉันไปแล้วสิ แกไม่รู้หรอกฝีมือฉันแรงขนาดไหน เอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ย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 ช่วยด้วย ช่วยด้วย มา ไม่ อ่า ดิยังไงฉันก็ไม่เป็นไร เอ้ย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  นั่นแกคืออิกกี้ดีซัดเหรอ ใช่แล้ว แก เดี๋ยวแกคือคือ ด็อกเตอร์คอมราบูเมนสิ แกรู้จักชื่อฉันได้ไง อ้า ไอ้ ที่แกว่าฉันไอ้ <laughs> นี่ ฉันยิงเพื่อนแกไปแล้วคนหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยปืนที่นี้ทำไมฉันไม่ต้อง ขอยิงอีกสิเอ้ย ขอโทษฉันไม่ได้ยิงฉันขอคืนบ้าง อ๋อ แกเล่นแรงเองนะ ขอคืนบ้างสิแบบนี้ เอาสิ แน่จริง ฮ่าฮ่าฮ่า อิตุบัสตา อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยลูกกระสุนมันทำไมเป็นแบบนี้แวแวแวช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วย อืม เอ้ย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 อ่า อืม อืม แกตายขอบคุณนะ TV woman ที่รัก แน่นอนอยู่แล้วฉันละ โห เจงกิมี แววสกิปิจู อ่าอ่าแกน่าจะเห็นทุกสิ่งแล้วใช่ไหมล่ะ แค่เลยเหรอ แกก็ต้องไปอีกคนอ่ะ อย่าทำฉันเลย อ่ะ อ่ะ เออ เออ เอ้ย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  แกก็ตีฉันเลยเหรอ เอานี่แกมาเหมือนกัน แบบนั้นก็รู้เรื่องอีกอ่ะ นี่เดี๋ยวกันไปกันหมดนี่แหละ แต่ก็ไม่ต้องมีชีวิตอยู่ ทำไม ถึงทำแบบนี้ อ่ะอ่ะ อยู่กินกันไปแบบนั้นแหละ ฉันจะไปแล้วล่ะ อย่าทำแบบนี้ ไปดีกว่า ทุกคนคอกแมนมาแล้ว เตรียมตัวได้เลย ถึงเวลาที่เราจะมีเขาช่วยเหลือแล้ว ความจริงตอนที่สิบเก้าไม่ใช่ตอนจบนะคะ แทนแค่เผลอพูด อย่าไปติดตามตอนที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ